เราเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบห้า มา หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ มีใครล้มเลิกเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้เมื่อต้นปีไปแล้วบ้าง เขาบอกว่ากว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ค่ะของคนที่ตั้ง New Year Resolution จะล้มเลิกเป้าหมายนั้นภายใน หนึ่ง เดือน และมันก็มีการศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับคนประมาณ สองร้อย คน ว่าจะรักษาเป้าหมายได้ไหมภายใน สอง ปี ผลออกมาว่ากว่า เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ล้มเลิกเป้าหมายไปตั้งแต่สัปดาห์แรกค่ะ พอเป็นแบบนี้ก็ตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เราจะต้องตั้ง New Year Resolution ไหมนะ แล้วการตั้งมันเนี่ยจะเป็นการกดดันตัวเองหรือเปล่า ดุจดาว วัฒนปกรณ์ค่ะ background เป็นนักจิตบำบัดด้วยศิลปะการเคลื่อนไหว เป็นผู้ก่อตั้ง Empathy Sauce แล้วก็ Soulsmith ค่ะ ทำไมคนถึงใช้เวลาช่วงต้นปีหรือช่วงปีใหม่เนี่ยในการตั้ง New Year Resolution คือการที่เรามีหมุดหมายหรือมีแลนด์มาร์คของอะไรบางอย่างในแต่ละช่วงปีเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกเหมือนกัน เราจะผลัดเปลี่ยนสร้างอะไรใหม่ๆ คราวนี้การตั้ง goal เนี่ยมันก็ช่วยทำให้เรารู้สึกมีความสุขได้เหมือนกัน เพราะว่าจริงๆโดพามีนเราไม่ได้หลั่งตอนที่เราสำเร็จได้เป้าหมายนั่นอย่างเดียวค่ะ ตอนที่เราแบบพยายามเข้าหา goal หรือวิ่งเข้าหาเป้าหมาย มันก็ทำให้เรารู้สึกว่ามีความสุขแล้วมันก็ fulfill ในเรื่องของการที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราอยากจะได้อะไรเป็นเหมือน self actualization เรื่องที่คนเอามาตั้งเป็น New Year Resolutions มากที่สุดจริงๆ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง ไล่มาถึง สองพันยี่สิบห้า อันดับหนึ่งครองที่เดิมเลยคือการเรียนรู้สิ่งใหม่ แต่ว่าอันดับสองของปีล่าสุดเนี่ยค่ะ มันคือการเก็บเงิน และอันที่สามก็คือ exercise ค่ะนี่หลายๆคนพอเดาได้ว่า เออ เราจะออกกำลังกายมากขึ้นให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นอะไรแบบนี้ การตั้ง New Year Resolution มันก็มีข้อดีละค่ะ แต่ว่า หกสิบสองเปอร์เซ็นต์เขาค้นพบว่าการตั้งสิ่งนี้มันทำให้เขารู้สึกกดดันมากเลย แล้วเขาก็สำรวจมาว่ากว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้หญิงเนี่ยตั้ง New Year Resolution ในขณะที่ผู้ชายเนี่ย หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ตั้ง New Year Resolution แล้วก็ Gen Z ตั้ง New Year Resolution มากกว่า Gen ผู้ใหญ่ มันก็น่าสนใจที่ทำไมเอ๊ะผลออกมาเห็นว่า Gen Z หรือ Gen Z เนี่ยค่ะ เขาตั้งเป้าหมายเกี่ยวกับตัวเองไว้เยอะมากๆมากๆกว่าคนรุ่นก่อนๆ เอาจริงๆ เขาเป็น generation ที่ได้รับเอฟเฟกต์ตั้งแต่มือถือเรามีกล้องหน้า เริ่มแคร์เกี่ยวกับ image ของตัวเอง แล้วก็รับรู้ผู้อื่นเยอะมากๆ เพราะว่าใช้ชีวิตอยู่กับโซเชียลมีเดีย มันมีผลต่อสภาวะทางใจ แล้วก็ความหนักแน่นทางใจอยู่เยอะมากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เลยเข้าใจได้ว่าเขารู้สึกกดดันในหลาย ๆ ทิศทางแหละ คือตัวเลขมันโชว์เยอะมากนะว่า New Year Resolution เนี่ย คนจะล้มเลิกไปเร็วมากสำหรับบางคนตอนตั้งอ่ะไม่ได้อยากได้สิ่งนั้นจริงๆหรอก บางทีเราก็เห็นอุ้ยคนอื่นเขามีกันอ่ะสองตอนตั้งเนี่ยไม่ได้คำนวณว่าในอนาคตปัจจัยที่อาจจะเกิดขึ้น มันก็เลยทำให้มันไม่ได้ สัมพันธ์กับความเป็นจริง พอชีวิตจริงมาฉันวิ่งวันละสิบโลไม่ได้นะจ๊ะ คือว่าฝุ่นเยอะอะไม่ได้วิ่งละ มันก็แพ้บ่ายไป จริงๆการที่เราจะรักษาปณิธานหรือเป้าหมายให้มันได้ยาวเนี่ยค่ะ มันจะต้องมีตัวมาช่วยกำกับกระตุ้นอะไรบางอย่างเป็นระยะระยะเสริมแรงเป็นระยะ พอเราไม่มีตัวเสริมแรงเนี่ยมันอยู่ไม่ได้นาน มันอยู่ไม่ได้ด้วยตัวของมันเอง หลายคนก็ตั้งคำถามว่าเออเวลาเราตั้งเป้าหมายเราก็ต้องตั้งอะไรที่มันใหญ่ๆหรือเปล่า แล้วเป้าหมายเล็กๆมันมีคุณค่าเพียงพอไหมที่จะเอามาเซตเป็นเป้าหมาย เอาจริงไหมคะ การตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่มากๆ บางครั้งเนี่ยค่ะกว่าจะไปถึงตรงนั้น มันท้อมันตกลงได้ค่อนข้างมากเลย เพราะว่าจริงๆระหว่างทางมันมีอะไรเยอะมาก กลายเป็นว่าการตั้งเป้าหมายเล็กๆที่สอดคล้องไปกับความเป็นจริง จริงๆกลายเป็นสิ่งที่ healthy มากกว่า เพราะฉะนั้นคุณค่าของเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ขนาด ใหญ่กว่าไม่ได้แปลว่าดีกว่า คือสำหรับคนที่จะตั้งเป้าหมายก็จะชวนให้ยอมรับว่าเป้าหมายแล้วก็ความผิดหวังมันมาอยู่ในแพ็กเกจเดียวกัน ถ้าอยากจะตั้งเป้าหมายจริงๆ แล้วอยากที่จะรับมือกับความผิดหวังในแพ็กเกจเดียวกันให้ได้ด้วยเนี่ยมันก็จะมีหลักการอยู่นิดหน่อยว่าการตั้งเป้าหมายของเราเนี่ยอาจจะให้มันพอมีพื้นที่ให้ยืดหยุ่นได้บ้าง ถึงแม้ว่าการตั้งเป้าหมายที่มันเป๊ะเป๊ะเป๊ะมันจะช่วยให้เรารู้ชัดรู้แน่ แต่ว่าโลกใบนี้มันมีปัจจัยที่ไม่แน่นอนเยอะมาก เพราะฉะนั้นเปิดพื้นที่ให้มันมีความสามารถยืดหยุ่นได้สักนิดหน่อยสำหรับตัวเองค่ะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าจะจัดการกับความผิดหวังอย่างไร จัดการกับมันราวกับเป็นเรื่องธรรมชาติ เหมือนเวลาคุณป่วยอะค่ะ คุณป่วยยังไง คุณจัดการกับความผิดหวังอย่างนั้นเลย คุณเจ็บขาขาหักอะโอ๊ยไม่อยากขาหักเลย แต่ขาหักแล้วอะค่ะ เจ็บไหมเจ็บ ก็ต้องอยู่กับความเจ็บ อาหารอะไรมาทุเลาหน่อย แล้วก็พามันไปหาหมอ ร่างกายเป็นยังไงใจก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าจัดการกับความผิดหวังเริ่มไม่ค่อยได้ ไม่มีปัญหาค่ะ มีผู้เชี่ยวชาญ มีนักจิตวิทยา นักจิตบำบัด หรือว่าจิตแพทย์ พร้อมที่จะ support และอยู่เคียงข้าง แล้วก็เดินทางผ่านความผิดหวังนี้ไปได้ด้วยกันค่ะ